สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู กุ กุพระเก่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ บริเวณวัดย่อเหนือ ซึ่งพระเก่าที่กองอยู่ตรงนี้ก็เป็นการรื้อศาลาหลังเก่านะครับ ศาลาหลังเก่านี่ก็เป็นศาลาโบราณ ก็ตั้งขึ้นมาตอนสมัยตั้งวัดใหม่ๆนะครับ ก็บ้านย่อนี่ก็ไม่รู้ว่าตั้งขึ้นมาตอนสมัยไหนนะครับ แต่ว่าลาศาลาหลังนี้ หรือหรือของเก่าเพื่อจะสร้างหลังใหม่ ผมก็เห็นมีพระเก่าๆกองอยู่ตรงนี้ผมมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือองค์นี้ก็เป็นพระแกะสลักไม้นะครับ ฝีมือของคนโบราณนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นงานฝีมือของช่างสมัยโบราณแท้ๆเลยนะครับ พอดูจากไม้แล้ว เป็นไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เป็นไม้เก่า ซึ่งมีการสิว มีรอยสิวรอยอะไร อยู่ด้านล่าง ซึ่งงานก็เป็นงานแกะมือนะครับก็ดูแล้วก็มีความสวยงามอยู่นะครับ เพราะว่าแกะด้วยมือ ก็ดูเป็นงานศิลป์ออกหยาบๆหน่อยนะครับ ก็เครื่องมืออุปกรณ์สมัยโบราณนี้ก็คงจะไม่มีอะไรฮะ คงก็มีแต่มีดเนี่ยครับ กับสิ่วส่วนองค์นี้นี่น่าจะเก่ามากนะครับ ก็มีอยู่องค์หนึ่งด้านหลัง องค์นี้ไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ สีดำ ที่แรกคิดว่าเป็นฐานนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นไม้นะครับ เป็นไม้มะเกลือหรือว่าเป็นไม้งิ้วดำ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องไม้เท่าไหร่นะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นไม้ งิ้วดำนะครับ เพราะผมเคย อ่าผมเคย แกะสลักไม้งิ้วดำมา อยู่ อ่าหลายปีเหมือนกันนะครับแต่ดูแล้ว น่าจะเป็นไม้งิ้วดำนะครับ หรือไม้มะเกลือ ไม้มะเกลือก็สีดำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ดูด้านหลัง ก็มีรอยแกะนะครับ นี่ครับ มีรอยแกะ ก็ อันนี้ก็ไม่ทราบความเป็นมาเหมือนกันนะครับว่าไม้อะไรแต่สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นไม้งิ้วดำ เพราะมีความดำมากเหมือนถ่าน ไม้งิ้วดำนี่จะดำเหมือนถ่านเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างผุๆเหมือนอ่าเหมือนเหมือนถ่าน ดูจาก หน้าตาก็ ก็แกะมีความสวยงามนะครับ แกะได้ลงตัว ก่อนนี้ก็เป็นของโบราณเหมือนกันนะ ดูรอย ดูผุ ดูเนื้อไม้ที่หลุดออกมานี่ เหมือนไม้งิ้วดำนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนถ่านเลย เอ่อ ที่ปลักหักพังอันนี้ก็เป็นปูนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นบาท บาทเก่า นี่ก็ น่าจะหลายปีเหมือนกันนะครับสมัยตั้งวัด อันนี้ก็เป็น อะไรไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นผ้านาคปก ก็เหมือนจะเป็นงานหล่อนะครับ มันเป็นงานหล่อ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ที่ผมอ ชอบที่สุดก็คืองานไม้นี่แหละครับ ไม้แกะสลักนี่แหละ คือดูมีเสน่ห์ดีครับเป็นฝีมือของ ช่างสมัยเก่าแล้วก็เป็นช่างแบบบ้านๆเลย ดูแล้วมีศิลปะ ก็เป็นความชอบนะครับ ตัวนี้ก็กองกันเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นปูนหรือว่าเป็น อะไรมันก็แตกหัก กันเต็มตรงนี้ก็เลยเอามาเก็บไว้ตรงนี้ครับก็ถามหลวงปู่ว่า คงไม่ใช้ก็คงจะเก็บอย่างนี้ไป ไปจน อ่าไม่รู้ว่าจะอีกนานเท่าไหร่นะแต่คือกองอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าไม่มีที่เก็บแล้วก็ ในวัดก็ มีพระประธานองค์ใหม่แล้วก็มีพระใหม่ๆทั้งนั้น ส่วนพระเก่าๆนี่ก็ นี่นะครับที่เก็บกองตรงนี้ อันนี้ก็มีความสวยงามเหมือนกันนะเป็นพระโบราณ เป็นพระพุทธชินราช ส่วนไม้งิ้วดำนี่ ถ้าเป็น ไม้งิ้วดำจริงๆนี่ก็ หายากนะครับ ไม้มะเกลือนี่ก็ดำขนาดนี้ก็หายากเหมือนกันนะ นี่ก็เอามาให้ชมกันว่าพระโบราณสมัยเมื่อก่อนนี่ เป็นพระ แกะมือแบบบ้านๆนะ ซึ่งงานแกะสลักของ คนโบราณนี่ก็ทำแบบง่ายๆใช้มีดใช้สิวธรรมดาเนี่ยครับเซาะแกะ ก็เก่าครับ มีความขลังในตัว ครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรครับผมก็อยาก จะเก็บภาพพระเก่าๆมาให้ดูกัน ซึ่งวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะ ดูพระที่แกะสลักด้วยไม้นี่นะครับ จะทำให้ผมชอบ แล้วก็องค์นี้ก็ แน่ใจว่าอาจจะเป็นไม้งิ้วดำก็ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นไม้หายากแล้วครับปัจจุบัน ไม้งิ้วดำนี่ขายเป็นกิโลนะครับปัจจุบัน ซึ่งกิโลหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณสัก สองพัน นะครับ ถ้าเป็นไม้งิ้วดำ ครับซึ่งคลิปนี้ ก็นำ ภาพมาฝากแต่เพียงแค่นี้นะครับผม